สวัสดีครับ วันนี้กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เราจะมารีวิวจอ iTouch นะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่น Toyota Yaris นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน 7.0 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูลูกเล่นกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ลูกเล่นของจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ UI ลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราลองมาดูที่ ตัววิดีโอนะครับ นี่ก็เป็นไฟล์ MP4 นะฮะโหลดมาลงไว้ แล้วเสียงดีขึ้นกว่าเสียงเดิมด้วยนะครับ ของเดิม นี่คุณภาพภาพนะครับ ชัดแจ๋วแหวว นี่ นี่เสียงสามารถใช้ลิงก์พวงมาลัยเดิมได้นะครับ
Something that we should be together. But it's brother, just break me down forever.
นี่เปลี่ยนเพลงนะครับ คุณภาพภาพสวยงาม
ใจที่เหมือนคนทั่วไป วันที่
เดี๋ยวเราลองไปดูฟังก์ชันอื่น ลองดูฟังก์ชันอื่นนะครับ ก็จะมีเป็นวิทยุนะครับMP3 นะครับ แล้วตัวนี้ไฮไลท์ก็คือจะเป็น Android ก็คือจะมี Play Store นะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลย นี่ Play Store อันนี้ใช้ Hotspot จากมือถือนะครับ นี่ฮะสามารถโหลดได้เลยลูกค้าอยากได้แอปอะไรนะครับ แล้วก็จะมีเป็น YouTube นะครับ นี่นะครับ ลองเล่นดูนะครับ จอตัวนี้ไวมากนะครับ นี่นะ การประมวลผลนะครับ ค่อนข้างไวเลยทีเดียว ลิงก์พวงมาลัยก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันที่ แมปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ออฟไลน์จะเป็น iGo นะครับ ตัวนี้มี GPS ในตัวนะ ส่วนออนไลน์ลูกค้าสามารถโหลด Google Map จาก Play Store ได้เลย นะครับ เดี๋ยวลองกดดู นี่จะเป็นลักษณะหน้า UI ต่างๆนะครับ สวยงาม นะครับ ครับลูกค้าอันนี้เป็นจอตัวใหม่นะครับ กับเครื่องเสียงเดิมรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ชอบอะค่ะเพราะว่า Yaris ปกติก็คือเขาไม่มีจอเนาะวันนี้ก็มีจอเพิ่มมาก็คือทำให้สะดวกในการใช้งานมากขึ้นเลยค่ะเครื่องเสียงก็ดีแล้วก็เวลาเราขับรถไกลๆเนี่ยเราไม่ต้องแบบเปิด GPS กับมือถือแล้วก็ใช้อันนี้เป็น GPS นำทางได้ก็สะดวกอะค่ะเพราะว่าปีใหม่นี้ก็จะเดินทางไกลแล้วก็เลยมาติดที่นี่ค่ะ
คิดว่าเสียงดีขึ้นกว่าเครื่องเสียงเดิมไหมครับ
ก็เสียงดีขึ้นค่ะเมื่อกี้ลองฟังแล้วก็คือกระหึ่มดีโอเคชอบ
คิดว่าการใช้งานเนี่ยเหมาะกับการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นะครับ
มากค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากครับ